ระโงกขาวพี่น้องย่างมาไกลสิฮอดรถละ ย่างไก่ละพี่น้อง หางตาแนมเห็นหยุดจ้ะมันนึง งามเลยพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้องนึกว่าวายไปหมดแล้วในที่สุดก็ได้เจอกัน ไข่เขียวดอกงามๆเลยจ้า สองดอก สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งในและต่างประเทศ ปะ แม่เล็กพามาเลาะโคกเลาะปลาคือเก่าแล้วจ้ะไปลุ้นไปชมน้ำกันว่าแม่เล็กสิหมานบ่จ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า หลังจากหายไปหนึ่งวันจุ่มเห็ดไข่ขาวพี่น้อง ดอกนึงจ้ะใกล้ๆกัน ไข่โพ้นพี่น้อง ออกอยู่จอมโพ้นเลย ดอกแบบใหญ่ ใกล้หกโมงอ่ะพี่น้อง สี่หกโมงเช้าแล้วพี่น้องแต่แสงบ่ทันได้ปานใด หากินน้ำโพ้นแล้วพี่น้องมื้อนี้ โงกร้อนว่ะพี่น้องดอกเดียว บ่มีหมู่ โงกสามดอกพี่น้องปวกหลายพี่น้อง ดอกนี้พี่น้องใบไม้ปิดอยู่ ตุงตุงโอ้ยปวกปวก เห็ดแดงก็ออกทั้งพ้น มีเจ้าของด้วย คืนฝนตกเลยพี่น้อง ถึงหวาน ไคขาวพี่น้อง ไคขาวไข่โพน ผึ้งตอง ตองชนิดนี้บ่ขมเด้อพี่น้องพอทองเพิ่นขาวเนี่ย แกงแซ่บ แกงหวานพี่น้อง ไคขาวพี่น้อง ของที่จอมพ้น มาจอบสามเที่ยวละเพิ่งได้ดอกแรกงามๆเลยจ้ะ ปวกดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง ขาใหญ่อยู่พี่น้อง ผึ้งตองผึ้งเป่า พ่อน้อง สวัสดีค่ะ สาวน้องกระเบาร้านพี่น้องเจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย เพิ่นคือเพิ่นขืนเขา เป่าพี่น้อง พวกดอกเดียวพี่น้อง บดขอนพี่น้อง ดอกยังอ่อนๆอยู่ แกงรวมใส่เห็ดดอก จุ่มเห็ดไข่เขียว ดีดีดี ยังไม่ออกสีปันใดพี่น้องจุ่มเพิ่น ไข่เขียวพี่น้องนึกว่าวายไปหมดแล้วในที่สุดก็ได้เจอกัน ไข่เขียวดอกงามๆเลยจ้า สองดอก ถือฝน เอาได้บ่ล่ะพี่น้อง ขาแข็งอยู่ ดอกก็เป็นเชื่อเนาะพี่น้อง ดอกนี้จ้าแจ้งแวง ใกล้ๆกัน สวยดอก นี่แม่เล็กประเด็เขาโซนนี่ลายมือ เฮ็ดบาน เป็นเชือกกับนี้พี่น้องแอฟแฟะอยู่ ไข่ขาวพี่น้อง อีกือกินเหลือซ้ำเนี่ย ก็แดง เบิ่งดังแฮพี่น้อง เงาดอกหนึ่ง เบิ่งดังแฮพี่น้อง โงกเหลือง โงกกับบ่เป็นหมูพี่น้อง ถ้ามันเพิ่นออกจังได ถึงทางเฮียไปก่อยพี่น้อง ไคขาวพี่น้อง ระโงกขาวพี่น้องย่างมาไกลสิหอดรถล่ะ ย่างไก่ละพี่น้อง หางตาแนมเห็นหยุดจ้ะมันนึง งามเลยพี่น้อง เวลากลับบ้านละพี่น้อง มาสรุปยอดเห็ดกันจ้าหมานเติบอยู่ดอกพี่น้อง เครื่องกระตายอยู่ เห็ดรวมเนาะพี่น้องมาผู้เดียวพี่น้องได้สำเนีก็ถือว่าหมานคักอยู่จ้ะ มีทั้งเห็ดระโงกขาวระโงกเหลืองไคขาวไคเขียว เห็ดผึ้ง เนาะพี่น้องเอาไปแกงรวมๆกันก็สิแซ่บอยู่ดอกจ้ะ น้องสาวบ่ได้มานำหาผู้เดียว วิ่งพี่น้องอยู่โดนบ่ได้ ย่านล่มในป่า ไปกลับบ้านกันจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง พอกันคลิปใหม่จ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดง ขอบคุณหลายๆขอบคุณธรรมชาติเนาะพี่น้องเข้ามามือใดก็ บ่ผิดหวังพี่น้อง ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติได้เห็ดสดๆไปแกง หวานๆแซ่บๆกันไปจ้า มือไม้พอกันไหม พ่อสาวนงกับบ่าวล้านเพิ่นอยู่ในป่าจักแม่นเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานเพราะว่าเห็ดก็ออกห่างห่างพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องหมานไผหมานมันเห็ดไผเห็ดมัน ขอให้มันหมานเด้อสาวนง บ่าวล้าน ไปจ้ากลับบ้าน กันจ้า เขากำลังงามพี่น้อง สะอ่อน เขาพ่อน้ำ